แฟรงค์แลมพาร์ดกับซีซั่นแรกในฐานะผู้จัดการทีมเชลซีคุณคิดว่าเขาสอบผ่านหรือไม่เชื่อว่าหลายคนคงตอบว่าผ่านจากบททดสอบที่เกิดขึ้นมามากมายในซีซั่นนี้วันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าอยากนำเสนอนั่นคือการให้คุณได้รู้สิ่งที่เปลี่ยนไปเมื่อเชลซีได้ใช้แฟรงค์แลมพาร์ดเข้ามารับบทผู้จัดการทีมรวมไปถึงแนวทางต่างๆที่วางไว้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเราไปดูกันทีละข้อทีละประเด็นเลยครับ เริ่มจากเสริมทัพไม่ได้ปัญหาแรกที่แฟรงค์แลมพาร์ดเจอเลยก็คือการโดนแบนจากตลาดซื้อขายนักเตะซึ่งนับว่าเป็นปัญหาที่หนักระดับ 4-5 ดาวเพราะอย่าลืมว่าเชลซีต้องเสียผู้เล่นเบอร์หนึ่งอย่างเอเดนอาซาไปให้กับเรอัลมาดริดและก็ไม่สามารถหาตัวตายตัวแทนเข้ามาได้สโมสรยังโชคดีที่ได้มาเตโอโควาซิชกับคริสเตียนพูลิซิชเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่จากการใช้ออปชั่นซื้อขาดและเซ็นสัญญาล่วงหน้ามันไม่มีทางเลือกสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดเพราะอย่างไรก็ต้องใช้นักเตะเท่าที่มีซึ่งแลมพาร์ดก็จัดการปัญหาข้อนี้ได้เป็นอย่างดีด้วยการไว้เนื้อเชื่อใจเหล่าบรรดานักเตะดาวรุ่งของทีมนั่นคือการเปิดโอกาสให้กับนักเตะอย่างแทมมี่อับราฮัมเมสันเมาริสเจมหรือฟิกาโยโทโมรีขึ้นมาพิสูจน์ตัวเองและก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนับเป็นอีกสิ่งแปลกใหม่และชวนเซอร์ไพรส์มากๆของทีมสิงห์บลูเพราะถ้าย้อนเวลากลับไปเราจะเห็นได้ชัดว่าผู้จัดการทีมส่วนใหญ่ของเชลซีจะไม่มีโอกาสให้กับนักเตะดาวรุ่งสักเท่าไหร่ เรื่องที่ 2 มั่นใจในตัวนักเตะการไว้เนื้อเชื่อใจนักเตะเป็นคุณสมบัติที่ผู้จัดการทีมทุกคนต้องมีถึงแม้ว่าแฟรงค์แลมพาร์ดจะเดินในเส้นทางสายกุนซือมาแค่2ปีแต่ทว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจหัวอกนักเตะเป็นอย่างดีเพราะเป็นนักเตะมาก่อนนอกจากเรื่องการไว้ใจและให้โอกาสแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือ feel good เกี่ยวกับการไว้ใจนั่นคือเคสของคริสเตียนพูลิซิชซึ่งโดนวิจารณ์อย่างหนักว่าผลงานในสนามไม่ค่อยดีซึ่งหลายคนคงมองว่าพูลิซิชคงหมดอนาคตแน่ๆซื้อมาก็แพงและทำหน้าที่แทนเอเดนอาซาไม่ได้แต่สิ่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดได้พูดเอาไว้คือการให้กำลังใจอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปตั้งใจซ้อมไปเดี๋ยวโอกาสก็มาเองซึ่งตรงจุดนี้แลมพาร์ดได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับพูลิซิชจนเมื่อเขาได้รับโอกาสอีกครั้งสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือพูลิซิชทำผลงานได้โคตรดีโคตรเจ๋งโคตรแจ่มไอ้สัตว์มีส่วนร่วมกับเกมรุกเยอะขึ้นและก็ยิงประตูกับทำแอสซิสต์ได้แบบต่อเนื่องนี่แหละครับเรียกว่าความไว้เนื้อเชื่อใจ 3. กล่อมนักเตะให้เล่นตามแผน หลายคนอาจจะมองว่าเชลซียุคของแฟรงค์แลมพาร์ดไม่ได้ต่างอะไรกับสไตล์ซารีบอลของมาริซิโอซารีเลยสักกะติดถ้าดูจากการจัดทัพและวางตำแหน่งนักเตะเพราะจอร์จินโญ่ก็ยังยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวสุดท้ายแถมยังให้เอ็นโกโลกองเต้เป็นตัวทะลวงขึ้นหน้ามาเหมือนเดิมแต่จริงอยู่นะครับมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ทำไมรู้สึกว่าปีนี้ยุคของแลมพาร์ดเกมรุกมันจัดจ้านถึงใจเคล็ดลับของความเปลี่ยนแปลงนี้มันง่ายนิดเดียวครับสำหรับจอร์จินโญ่ที่ทำหน้าที่เป็น holding midfield กลับโดนวิจารณ์เยอะเรื่องการสร้างสรรค์เกมทำแอสซิสต์ก็ไม่ได้วางบอลยาวก็ไม่ค่อยแม่นหนั นานๆจะมีช็อตจ่ายตัดหลังสวยๆให้เห็นสักทีแต่ทว่าสิ่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดได้ไปเกลี้ยกล่อมจอร์จินโญ่ก็คือการพยายามอ่านเกมให้ดีขึ้นเคลื่อนที่ยามไม่มีบอลให้เยอะขึ้นวิ่งให้เยอะขึ้นและเน้นช่วยเกมรับให้เยอะขึ้นเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับจอร์จินโญ่ปีนี้มันดีขึ้นกว่าปีก่อนเยอะมากมายส่วนเจ้าชายวิลเลียนนะครับที่ชอบติด skill บอลชายเดี่ยวขี้เลี้ยงปีนี้อยู่ดีๆก็ใจกว้างขึ้นมาเยอะเล่นเป็นทีมมากขึ้นและก็ลงมาช่วยเกมรับเยอะขึ้นนั่นก็เป็นเพราะการได้แฟรงค์แลมพาร์ดเป็นคนกำชับมาอีกที่ว่าวิลเลียนไม่จำเป็นต้องพยายามเล่นให้ดีขึ้นเพียงแค่วิลเลียนทำเพื่อทีมมากขึ้นก็พอแล้ว เรื่องสุดท้ายบรรยากาศในห้องแต่งตัวตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่ามีผู้จัดการทีมระดับท็อปวนเวียนเข้ามาในเชลซีอยู่เสมอแต่ทว่าส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงในระดับหนึ่งซึ่งเราจะเห็นข่าวร่ำข่าวลืออยู่บ่อยๆเรื่องปัญหาภายในระหว่างตัวนักเตะกับกุนซืออะไรทำนองนี้แต่ทว่าในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดเราไม่เห็นข่าวแนวนี้หลุดออกมาเลยสักนิดและจากสิ่งที่เขาปฏิบัติมันก็เป็นเครื่องยืนยันการันตีได้ว่าพี่แกเองก็สร้างความเชื่อมั่นและคุมนักเตะทั้งทีมได้อยู่หมัดตั้งแต่ประเพณียันนักเตะในทีมและมาถึงวันนี้แลมพาร์ดก็กลายเป็นไอดอลของดาวรุ่งหลายคนไปแล้วไม่แปลกที่ใครๆต่างเชื่อฟังแลมพาร์ดเพราะว่าเป็นคนฉลาดหัวดีหัวไวและก็มีความกระหายในชัยชนะนี่เป็นสิ่งที่ใครๆหลายคนหลงไหลในตัวผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่กุนซือเชลซีคนก่อนๆไม่มีสิ่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดได้สร้างขึ้นมาทั้งหมดตอนนี้ทางสื่อต่างประเทศเขาเรียกว่า winning culture หรือถ้าแปลเป็นไทยตรงๆก็คือวัฒนธรรมแห่งชัยชนะแล้วคุณล่ะครับเห็นด้วยกับเราหรือไม่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้เด้อ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม